อ้อน
อืม
ตัดออกด้วยนะ
อืมอืม
ไว้ได้เห็นได้ยังไงกระดาษแผ่นเนี้ย
ว่า
ไม่รู้
เอาออกดิ
ใบสั่งหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
อะไรจะอะไรต้องเขียนอะไรเปล่าไม่รู้ กระดาษครูเลยกระดาษครู
จดหมายรัก
คืออะไรอ่ะ
ก็ลูกบอก
ไม่รู้กระดาษทูนเลย
ที่กวาดครู
จากครู
บอกไง
อ๋อเออ
ปุ๊บกันจ้า ตายืน
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ใกล้เข้ามาแล้วนะ วันที่เก้า
เจ็ด
เฮ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดโทษโทษวันที่เจ็ดกันยานะครับผมคอนเสิร์ตเนสนะฮะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ
จิ๊บ
สำหรับใครที่ อ่ายังตัดสินใจไม่ได้นะ ก็ไปดูกันได้นะครับคอนเนสนะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ทุ่มเทมากขนาดมีอ่ามีซ้อมนะครับ ซ้อมละครเวทีอะไรทุกวันก็ยัง ไปซ้อมเต้นซ้อมอะไรนะฮะ ก็ทุ่มเทมากนะครับผมไปให้กำลังใจคนป่วยด้วยนะฮะ
นอนเหรอ
<laughs> ก็รับรองครับสนุกแน่นอนตั้งใจมากๆนะครับผม อ่ะอย่าลืมดูกันเยอะๆนะ แล้วก็ต่อด้วยไปเลยนะ <laughs> ไม่ลืมเว้ย ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดกันยาไม่รู้สักอย่างหนึ่ง
แปด
ยี่สิบแปดกันยานะฮะ เจอกันครับ
ของตัวเองจำไม่ได้
ของไบร์ทเต็มแล้วไม่ใช่เหรอได้ข่าว
มา
เอาเต็มแล้วเหรอ
ที่
เปล่า
เมาส์
นิ่งแล้ว
ที่ยืน ที่นั่งที่นั่งที่ยืนเต็มไง
ที่ยืนเต็มเพราะที่ยืนมีกี่ยืนได้แค่ห้าที่
นั่งว่างอยู่ ที่นั่งยังว่างอยู่
ไม่มีที่ยืน
ไว้ยับ เฮ้ยอะไรอะ
ที่เมนค่ะ
อืม
เต็มเลย
เต็มเลย
อะไรนะ
เอาออกได้แล้ว
เอาออกเถอะ
ง่วงทุกวันเลย
ตั้งแต่ตั้งแต่เช้า
นอนดึก
ก็นอนเร็วมันเลยง่วง
พรุ่งนี้มีเวลาพักจ้ะ
เรียนเปล่า
อ่ะไปโรงเรียนเหรอไม่ไปเรียนเหรอ
แล้วจะสุกไหมนอนดึก
เรียนสิ
ไม่มีเรียนเหรอพรุ่งนี้
มันสุกก็ต้องเรียนหนังสือ
เรียนปะ
ไม่อันนั้น
โอ้ my god ลืมได้ไงเนี่ย
อ๋อการบ้านการบ้าน
My gosh
มีไหมอ่ะ
โอ้ยอ่ะ
report homework มีไหม
โอ้
ยกเลิกเตะบอล
ย
ยกเลิกเตะบอลกลับบ้านด่วนเลย
ไม่ได้
พักตอนเย็นไงเรียนเสร็จ
ต้องทำด้วยกันพร้อมกัน
Oh my gosh
ไม่น่านัดเตะบอลเลย
งานเยอะเหรอ การบ้านเหรอตาแดง
ไม่มี
เออทำไมหน้าแดง
ตาแดงง่วงนอนแล้ว
ไม่ของอันนี้แดง
นอนน้อย
<laughs> กลับบ้านแล้วงอนพี่ดาแล้ว
บ้าน
ไม่อะไรเสียเซลล์แค่นี้เสียเซลล์
แต่ว่าแต่ไปเรื่อง
เอา
ก่อนเลยก็ได้
เออ ไม่สวยนะเนี่ย
บางคนก็
ไปยืนหาไว้ดู
เราจะมีเหมือนกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ยังไม่ได้รูป
เนี่ย
สักรูปเลยนะ
นั่นไงมีของน้องหมา เสียงสารขึ้นน้อย
เหมือนเขารู้มาก่อนด้วยนะ
รู้ได้ไง
มีคนเขาฝากมาบอกว่า
แกดิแกดิ
ซี ทู เอ็น
ไม่ใช่ อะไร
เปิดสิ
เปิดเลยเหรอ
เปิดเลย
โอ้โหสวยเวอร์
แทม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 
ยังไม่ได้เปิด เวอร์อะไร เปิดดีๆนะ
ไอ้ยา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแกะให้ดี
คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไอ้นี่ม้วนออกก่อนเอาได้ออกก่อน
ดีๆนะเดี๋ยวร่วง
เฮ้ย
นั่นแหละ
เปิดดีๆ
ดี
เขาฝากมาบอก
แต่แท
ไอ้
อ่านให้หมดนะ
ย
<laughs>
อ่านหมดไหมนะ
า
คำเตือนจากทุกๆคน
ติดนี้เลย
ไว้บังแดดไว้บังแดด ไว้บอกไว้บังแดด
ใส่
นี่คือใครเขียนเนี่ยโอ้โห
จากสวิชมา
คนเดียวกันหมดเลยนะเนี่ย
พี่บีไง
มีคนทวิตมา
พี่บีคนเดียวเลยใช่ไหม
แล้วพี่บีเขียนใช่
ไม่ใช่คนอื่นก็ทวิตมา
เห็นไหมเห็นคนเห็นชื่อคนที่เขาส่งมาให้เปล่ามีชื่ออยู่อะ
อ๋อ
อันแหละ ไปทำด้วยนะ
อีขยันจังเลย
เหมือนว่างไว้
อ่านหมดนี่ทีหนึ่งแน่เลย
ค่อยๆอ่านไง
เวลามีเวลา
ว่าง
งั้นก็ยืนอ่านตรงนี้ก็ได้
สิ
ไอดอลเอฟเก้า
ดูก่อน
โชว์หน่อยเร็วโชว์หันหน้าหน่อย
เขาว่า อะไร
น่ารักขึ้นเหมือนกอง
น่ารักขึ้นเป็นกองน่ารักขึ้นเป็นกอง
อ้าวอะไรนะ อ้าว
ยังไงเนี่ย
อะไรโอ้นู่นนู่น
เฮ้ยร่วงร่วง
อุ้ย
อะไรเหรอ
มันหล่น
มันหลุด
เดี๋ยวมันใหม่
บายเอ้ย
ดูไปโพสอีกนะ อีกเก้าแล้วดูไปข้างล่างบนด้วย ต้องรีบรีบนะ
เออมันกำลังจะล่วงเนี่ยเดี๋ยวมามาได้อยู่
พร้อมยัง ก็ปีเขาโต๊ะมาเรื่อยๆอย่างที่แดง
มันเยอะอ่ะ ของล่างมันไม่จับ
ไม่รู้แสงมันสูง
เอาหมุนทั่วทิศกันเลย
สูงสูงมองไม่ส่ง
เออมันโดนแสงอันนี้ไง
เอออันนี้
อันนี้ดีกว่า
เอามาสอนงานได้เก็บไว้
อ่านไหม
ยิ้มหวาน
คุยกับพ่อ อันนู่นมั่ง
เป็นไร
คลิป เก๋เธอ
สองคนนี้คลิปพี่ปอหมดความมั่นใจ
ฮ่าฮ่าฮ่า
พี่ดา
อะไรอ่ะ ฮะ
พี่คิดว่าจะไอพี่ปอจะไปเรียนถ่ายรูปใหม่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ไปไม่หล่อเลย
ถ่ายที่ไหนใบไม่เคยหล่อเลย
ดูทำได้
งอนงอน
อาหารข้างแล้วเหรอ
โดเอ้ย
โอ้ยตะกี้หล่อเนอะ
ไปหันข้างไปสิ
มุมตะกี้หันไปงั้นอ่านั่นแหละอ่า
เออประมาณนั้นแหละ
ต้องเปลี่ยนกล้องใหม่
ขอตังค์ไปด้วยดิเก่งต้องขอตังค์ไป
เขาถ่ายเมื่อกี้หล่อๆทั้งนั้น
เห็นไหม
เนอะ
เขานี่ใครอะ
นี่เขา
พี่โจ๊ก
พี่โชคไป
ถูกเยอะ มันต้องเปลี่ยน พี่ก็ถ่ายขึ้นไม่ดีถ่ายแล้ว
ขอบคุณนะครับพี่บี
ขอบคุณทุกคนด้วย
เป็นทุกคนด้วย
ทุกคนด้วยนะครับ
อัด
ที่
ไม่คนที่เขาเขียนให้
อุตสาห์เตือนมา
ขอบคุณคนที่เขาส่งมาให้ด้วย ม้วนคืนไว้นะม้วนคืนม้วนคืน
รอแว่นคนละ
เดี๋ยวด้วยพี่เบนรอด้วย เตะเตะเตะ
เอาเบน
เหมือนมีอะไรสักอย่าง
บอกแล้วเบนต้องไปเห็นไหม
เบนบอสเนี่ยสามคนเลย
เออ อ้าวแล้วพี่เคซ้อมต่อเหรอ
มั่วกลับแล้ว
ภูเขาก็ฝาน exclusive มาหน่อย
ไม่เอาเบอร์นะ
เบอร์คืออะไร
เบลอไม่เอาเบลอเอาหล่อๆคมๆชัดๆอะ
รู้นี่ทวีตรูปเดียวพอ
หนังแลบลิ้นอีกแล้ว
ฮะทวีตรูปเดียวพอแล้วนะกลับเสร็จแล้วไม่เอาไม่เอา
เออไบร์ทถ่ายที่ไหนตี
ไม่ใช่มันแรกอย่างเงี้ยได้แต่ว่า
โอเค
หลายหลายคนอะไม่ได้
ส่งละขี้เกียจถ่ายแล้ว
พี่เค พี่เค
ได้ได้ได้
ชุดนักเรียนเสื้อนักเรียนอยู่ในรถ
พรุ่งนี้เปลี่ยนชุดนักเรียนได้เลย
เรียนพรุ่งนี้เรียนกี่โมงรู้หรือเปล่า
เช้าอีกอะดิโอ้โห
จะไปหรือเปล่าเนี่ย
ไบร์ทไปหลับโรงเรียน
จะไปหรือเปล่าเนี่ยเรียนคนเดียวเนี่ย
อีกอะ
เออไปคนเดียวหลับอีกอะ
มันลำบากตรงนี้ตัดสินใจตื่นอ่ะ
ตัดสินใจตื่น
ตื่นพี่ตีสี่ตื่นได้เลย
ตัดสินใจตื่น ใช้คำที่ดีมาก
มันไม่มีแรงจูงใจ